คำเตือนวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
เฮ้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมนี่ก็เป็นช็อตแตกนะครับผมจากไลฟ์สดนะครับผมมารับชมกันได้เลย โอเควันนี้เฮียหิ้วทุนมาสอง หมื่น <laughs> ก็ดูว่าวันนี้เฮียจะแตกยับกลับไปหรือเปล่าหรือว่ากูจะเจ๊งอีกนะฮะ ไลฟ์ครั้งก่อนไลฟ์เมื่อ จำไม่ได้แล้วเออช่างแม่งเถอะ แม่งก็ไม่แตกนะวันนั้นนะไลฟ์ครั้งสุดท้ายอาทิตย์ที่แล้วนะ มาผมมาเฮียก็ปั่นก่อนเลยนะเฮ้ยเกิน เกินจะเล่น bet สองร้อยขอ bet หกสิบก่อนแล้วกันนะ ไปครับผมเราไปปั่นแปะกันก่อนเลยนะ ระหว่างรอท่านผู้ชมเข้ามา แบบล้นหลามมากมายนะเฮียก็จะปั่นแปะรอก่อน ไประหว่างนี้ก็ปั่นไปปั่นไปเรื่อยๆนะฮะผมนะ เฮียก็จะปั่นรอนะรอท่านผู้ชมรอจนกว่าจะเข้ามานะก็ไม่รู้จะเข้ามากันเมื่อไหร่นะ เข้ามาก็ทักทายกันหน่อยนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาแล้วนะ เอาล่ะวันนี้เฮียจะปั่นยาวๆเลยดีไหมเนี่ยฮะแปะเนี่ย สวัสดีสี่ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมเฮียเป็ดกันด้วยนะฮะ มาดูเฮียเป็ดปั่นแปะก่อนนะครับผมวันนี้เราเปิดหัวด้วยไอ้แปะเลยนะ มาดูว่าแปะจะพาแตกได้หรือเปล่า ถ้าเข้า free game bet หกสิบบาทได้เฮียกรี๊ดเลยนะเฮียบอกเลย โอ้โหอย่าทำให้กูกรี๊ดโอ้ยขับประทัดช่องสองนะเมื่อกี้ เอาละ bet หกสิบบาทไม่น่าจะช่วยอะไรกูได้แล้วนะจังหวะนี้โอ้โหชาบ ไอ้เคเต็มดอกเฉยเลยอะดูดิเอ้ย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 ยังไงยังไงยังไง เข้าเฉยเลยอะท่านผู้ชมอะ โอ้โห ก็แบบว่าเข้า bet หกสิบบาทนะเฮียก็เล่นแม่งเลยละกันนะครับผมโผล่มาก็ แปดรอบคูณแปดไปเลยนะเราไม่พนันแม่งแล้ว เดี๋ยวไปซื้อเองค่อยพนัน เฮียมาดูเชิงแปะก่อนนะ โอเคแปะมาอย่างดีเลยท่านผู้ชมไม่ธรรมดาว่ะ สุดยอด สุดยอดเลยแปะมาดีเกินนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็แตกไปแล้วสิบกว่าเคนะท่านผู้ชม โผล่มากูก็แตก สิบเค ไปแล้วนะท่านผู้ชมนะใครที่มาไม่ทันก็ดูเอานะฮะ โอ้โหแปดคูณแปดแตก สิบเค ได้บ้าบอคอแตกกันไปใหญ่แล้วท่านผู้ชมนะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมก็จะมีกิจกรรมกันนะครับวันนี้นะ โอ้โหเรียบร้อยดิ เรียบร้อยดิให้ สิบเค แล้วให้ สิบเค แล้วหวานฉ่ำไปแล้วนะท่านผู้ชม โอ้โหอยู่ดีเฮียก็มีกำไรว่ะเฮียก็เบ็ดร้อยเล่นแม่งเลยนะ เราปั่นแปะเล่นกันก่อนเลยนะจังหวะนี้ จัด A เต็มแผงโชว์โอ้โหเรียบร้อย คิวมานะครับผมไม่ แบบเหลือจะเชื่อเลยฮะเหลือเชื่อเหลืออะไรเหลือแบบเหลือแบบอืม กูอึ้งเลยเมื่อกี้ แบบเอ้าวันนี้ลืมพกหลวงพ่อเกลือนี่หว่ากู อ้าวโอเคหลวงพ่อเกลืออยู่นี่นะฮะโอ้โหวันนี้เราลืมท่านไม่ได้เลยนะองค์นี้ ไปที่ไหนเกลือที่นั่น ไปครับผมจัดเคไปเต็มดอกเต็มคำนะฮะ โอ้โอ้โหตัวแพงด้วยตัวแพงด้วยฉาบช่องสามไม่ลง น่าเสียดายนะจัดเคไปก่อนเลยจังหวะไหน เอไปดิโอ้ โอ้ไปไปต่อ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 เร็วไปต่อเร็ว โอ้อยู่ดีก็แตกมาแบบอย่างหนักอะนะผู้ชมก็แบบเฮียอึ้งอะเฮียอึ้งเฮียเฮียแบบ ตกใจ เฮียตกใจ เฮียตกใจเลยเมื่อกี้ ลองดูป่ะว่าจะเข้าเบ็ดร้อยหรือเปล่านะ ถ้าเข้าเบ็ดร้อยมาก็หาหาขี้แตกเลยบอกเลยนะแต่ก็ขี้มาแล้วล่ะ โอเคเต็มดอกไปเลยครับผมจังหวะนี้นะ ทุน เจ็ดพัน กูหายอีกแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยแปะเจ้าคืนเหรออย่าเอาคืนดิ นะระหว่างนี้เฮียก็จะปั่นข้างนอกเล่นไปเรื่อยๆนะครับผม ไอ้แปะแจกมาหมื่นแล้วนะฮะเอาอีกสักหมื่นจะเป็นไรไป โอเคเราต้องได้แหละโอ้โหเต็มหน้าเลยไปเลยฉาบข้างหน้าปะล่ะ ฉาบแถวหนึ่งปะล่ะ ฉาบแถวหนึ่งมา ฉาบมาแล้วลูกจ๋าเลยจังหวะนี้ สองพัน แล้วท่านผู้ชมนะ ปรบมือไปเลยนะดอกนี้สวยงาม สองพันห้าสิบห้า บาทนะครับผมโอ้โห แม่ไม่ธรรมดาจริงนะชีวิตไม่เคยสำเร็จอะไรเลยนะผมนอกจากความใคร่นะ มุกลามกอีกแล้วเวน เฮียเป็ดมันลามก ใครมาดูเฮียแตกโหดไม่ทันก็ย้อนดูกันเอาแล้วกันนะ โอ้โหถ้าเข้าฟรีเกมเบ็ดร้อยได้กูจะกราบตีนมึงเลยแปะ จัดไปเบ็ดสิบบาทเลยก็แปะครับ โอ้แปะไม่ให้นะ แปะบอกให้ไปหมื่นแล้วไม่พอใจใช่ไหมใช่ จัดเคอีกครับผม เอ้าวายเต็มแถวเฉย โอ้โห หนักหน่วงดอกนี้ ดอกนี้หนักหน่วง จัดอ่างเปาจัดคงจัดคิวจัดจงจัดฉาบมาให้หมดเลยนะฮะ โอ้ไม่ธรรมดาจริงครับวันนี้ วันนี้แปะมาดีว่ะ เอา เอากำไรกูคืนมาเฉยเลยอะ ขอกำไรหนักกว่านี้หน่อยแปะ ก็สวัสดีนะผู้ชมที่เข้ามารับชมเฮียเป็ดกันวันนี้ด้วยนะจ๊ะนะ สำหรับใครเข้ามาก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมเฮียกันนะ ใครอยากให้เฮียเล่นเกมอะไรก็ขอกันมาได้นะฮะวันนี้เฮียก็ปะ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 อะไรปั่นแปะแปะเล่นไปก่อนนะโอ้ประทัดเต็มหน้าเว้ยเฮ้ย โอ้เจมาว่ะ โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆนะผู้ชม สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทนะครับผมกำไรไปแบบ รัวๆจัดหนักจัดหนักแล้วฮะช่วงนี้แปะมาดีตอนห้าตอนสี่โมงจะห้าโมงนะก็ลองไปเล่นกันดูนะฮะ แต่ถ้าไม่ได้ก็อย่าด่าเฮียแล้วกันนะเพราะเฮียก็ไม่รู้มันจะแตกขนาดนี้ <laughs> ก็ปั่นจนกว่าจะเข้าฟรีเกมได้เลยปะล่ะ นี่ยังไม่ได้ซื้อเลยเนี่ย แตกมาหมื่นกว่าแล้ว ถ้าซื้อนี่จะขนาดไหน ส่วนใหญ่ที่ พี จี ซื้อไม่แตกนะครับผม แหกอย่างเดียวเลยนะ โอ้ยยังไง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  โอ้โหไม่ลง ตื่นเต้นไปดิ โอ้โหเต็มหน้าเฉยเลยนะผู้ชมไม่ธรรมดาว่ะวันนี้ โอ้วันนี้วันนี้โอ้ยตัวแพงไอ้เชี่ย เฮ้ย แต่มันยังไม่แพงสุดแต่ก็ได้อยู่ฮะดอกนี้ก็ได้ได้ปะได้ปะวะแถวสามต้องมีเจแหละโอ้ได้อ่ะสิบก็มา โอ้ข้างนอกแตกดีนะ สวยงามครับผม ตัดไปเลยฉาบลูกพ่อ และแถวหนึ่งเจโอ้น่าจะประทัด เอาละเต็มดอกเต็มคำ เล่นเบ็ดร้อยเนี่ยนะผมแตกหมื่นเกมแปะนะวันนี้นะ โอ้โหสิงโตแถวหนึ่งไม่มา น่าเสียดายนะ เอาล่ะเลขสิบเต็มดอกครับผมนะ จัดไปเจ เจสวยงาม เอาล่ะลงมา โอ้ขาดเคช่องหนึ่ง ไม่งั้นสวยกว่านี้เอ้ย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  ตอนนี้ free game ยังไม่มาหาเฮียเลยนะ แดกเฮียยับแล้วตอนนี้ ยับเลยยับไปกูเนี่ยยับ ยับหลังจากเอาหลวงพ่อเกลือมาเนี่ยไม่เข้า free game เลยเก็บหลวงพ่อเกลือก่อนเลย ไม่น่าเอามานี่ไงพอหลวงพ่อเกลือไปแล้วแตกดีจริงๆนะฮะ โอ้ยวายมาอีกแล้วได้ A ไปดีดอกนี้สวยงามครับ ได้ A มาแล้วยังไงต่อ scatter ลงอีกตัวตัวสักตัวสักตัวสักตัวก็ไม่ลง ประทัดอย่างสวยงามครับ โอ้เลขสิบไปเลยนะ scatter สักสามตัวไป สักสามตัวแล้วก็ให้ลุ้นสักหนึ่งตัวนะ เฮียจะดีใจมากนะฮะ เอาละซองอ่างเปามาจัดเคช่องสองแต่เคไม่มาว่ะ เคหนีเที่ยวกันนะเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องตีแหละ ไม้ในมือที่สั่นเลยนะ <laughs> อ้าวเฮียกดเอฟเฟกต์ผิด มือมันลั่นนะเมื่อกี้มือเฮียมันลั่น โอ้ตัวเจมาโอ้เต็มดอกไวมาอีกแล้วนะไวมาไวมาแถวสี่แล้วมันก็ไปไม่ถึงนะเพราะมันอยู่แถวตั้งสี่นะ เอาล่ะฮะยังไง scatter ลงมาช่วยไหมไม่มานะไม่มาให้ลุ้นอะไรเลยนะตอนนี้ ไม่มีอะไรให้เฮียลุ้นสักนิด ก็ไปจัดเจไปเลยนะ ไปต่อครับไปต่อไปต่อเร็วไปต่อ ไอ้เฮียไปโอ้ไปต่อแบบเงียบๆแล้วตอนนี้ เอ้ยแปะมึงจ่ายก่อน แปะบอกโอ้ยตารางจ่ายแปะหมดแล้วนะงบแปะหมดตอนนี้ จัดเคแถวสองมาให้ผมก่อนแปะเออเยี่ยมไปเลยนะแปะนะโอ้ฉาบมาว่ะ ประทัดต่อเลยไหมล่ะเอาได้กบเฉยเลยอ่ะ โอ้โหฉาบมาต่อ พันสองไปแล้วโอ้ย มันคือดีมันคือลือ มันคือดีแท้ประทัดไปฉาบมาแถวหนึ่งไม่มานะ ฉาบหนีเที่ยวแล้วเฮ้ยไม้ในมือสั่น จัดเคไปครับผม คิวไปเลยนะ เอ เค ไปเลยเรียบร้อย เลขสิบเต็มดอก เลขสิบเต็มดอกนะครับผมโอ้ซองอาเปาไม่มาช่องหนึ่งว่ะโหเฮียเสียใจว่ะเฮียจะร้องไห้ โอ้ โอ้ โอ้เซ็งเลย โอ้ยเล่นอย่างนี้ เอาละวายเต็มแถวมาอีกแล้วทางหน้าไปเลยนะจังหวะนี้ สวยงามครับผมโอ้ยวายแถวสองมาอีกก็จ่ายดิ จ่ายต่อไปเลยนะจ่ายต่อไปเอ้ยสุดยอด โอ้ยสุดยอดเลยอีล่า เลขสิบไปดีเลขสิบมา เอาเลขสิบมาสวยงามอะ จัดคิวไปจัดคิวคิวสวยคิวสวยนะคิวสวย เอไปเต็มดอกนะครับผม โอ้ยคุณ มุมเมาสวัสดีครับผมมาแล้วนะมาดูเฮียแตกกันนะเอ้ยเฮียว่าไปเล่นแปะก่อนไหมตอนนี้แปะมาดีมากเลยนะ มาดีปั่นนอกด้วยนะไม่ไม่ใช่ปั่นไม่ใช่ซื้อฟรีเกมนะ นี่ยังไม่ได้ซื้อวันนี้เฮียแตกไปแล้วหมื่นหนึ่ง โอ้ยสุดยอดนะฮะ จัดซองอ่างเปาแบบสวยงามขอเอมันตรงนี้เลย เอาอีเอเอหายอีกแล้ว เอหาย ไปครับผมมีเพื่อนเรียกเพื่อนมาเล่นกิจกรรมกันนะ ประทัดไปเลยประทัดไป โอเคสวยงามครับผมแต่ฉาบมันไม่มาช่องหนึ่งแน่นอนเลยเอามาเฉยวะ <laughs> เอามาเฉยเลย โอเคไปครับเคไปเต็มดอก ขอแตกสักหมื่นหนึ่งแล้วจะไปเลยครับแปะนะ ไม่แตกถึงหมื่นนี่กูไม่ไปนะจริง นะ เฮ้ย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  scatter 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 มา โอ้มันหลอกเฮียว่ะ นรก ประทัดไปครับ คิวไปสวยงาม คิวไปอย่างสวยงามเลยนะฮะ โอ้โห รอบนี้มันมันกินแล้วมันกินคืนครับจัดคิวไปก่อนเลยนะ ตัวเคมาได้วายครับผมได้วายมาแล้วแถวสองมีอะไรจ่ายสิบกับคิวได้โอ้ยสวยงามว่ะ เยี่ยมว่ะโอ้โห เฮียอยากเข้า bet ร้อยแล้วเกินตอนเนี้ย bet ร้อยแล้วเฮียจะไม่เพิ่มรอบเลยนะ จัดเคไปแบบสวยงามครับผมอืม เงียบครับมันเงียบ เฮ้ยเฮ้ย มันเริ่มเกลือใส่เฮียเป็ดแล้ววะตอนเนี้ย ดูดิ ดูดิจัดเคมาจัดเคมา โอเคสวยงามประทัดไป โอ้ยน่าจะโดนสิงโตนะ เอาล่ะอีกตัวเดียวเท่านั้นยังไงครับผม อีกตัวเดียว เออไม่จ่ายกูว่าแล้ว เฮียว่าแล้ว มันต้องเป็นอย่างนี้ โอ้สวยงามครับผมจัด A ช่องสองมาอุ้ยวายมาเยี่ยมโอ้โหปรบมือเลย เฮ้ยประทัดเต็มหน้าว่ะประทัดเต็มหน้าเอาแล้วจังหวะนี้ scatter ลง ไม่ลง ได้พันสี่ว่ะ ประทัดเต็มหน้าอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะ โอ้ยขอบคุณครับน่ารักที่สุดเลยเอาหัวใจไป เอาหัวใจไปเลย เอาหัวใจไป อืมมีขอบคุณที่แชร์ให้นะจ๊ะ โอเค สวยงามไม่สวยเลยตอนนี้ตอนนี้ไม่สวยแล้วตอนนี้แดกแล้วมันกินแล้วมันกินเออ เอ้ยเคเต็มดอกว่ะท่านผู้ชมนะ จัดเคไปอย่างสวยงามโอ้โห scatter อีกตัวเดียวเท่านั้นแหละ เฮียอยากเข้า free game bet ร้อยอ่ะเฮียต้องทำยังไงเฮียต้องปั่นไปเรื่อยๆใช่ไหม <laughs> โอเคครับผมจัดเจไปเต็มดอกครับ เอมาโอ้โห ไม่สวยเลยประทัดไป เคไม่ลง อ่ะใช่อะไรเหรอ เอาฉาบมาฉาบมา เคมาครับเคมาว่าเคด้วยมาแล้วเอเข้านะ เอาละสองอ่างเปามา เมื่อไหร่กูจะเข้า free game นะ bet ร้อยเนี่ย ฉาบไป คิวมาอีกแล้ว เอาประทัดสวยงามครับผมไหลเรื่อยๆไหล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 นะ ขอฉาบมาขอฉาบให้เฮียหน่อยนะ เฮียจะเอาไปทาบ้านนะฮะฉาบปูน คนละเรื่องแล้ว โอ้เต็มหน้าว่ะดอกนี้ เต็มหน้าว่ะโอ้ยขาดเคช่องหนึ่งมันน่าเสียดายนะครับผมนะ เอาคุณมิวคุณมิวบอกใช่ใช่เรื่องอะไรอ่ะ เอาเจมาสวยงาม โอ้โหซองอ่างเปาแถวหนึ่งแถวสองแถวสองแถวสองบนไม่เข้าว่ะ โอ้เสียดายว่ะ อย่าบอกนะมันจะมันจะเอาหมื่นหนึ่งคืนนะไม่เอาเด้เออ ไม่ซื้อ free game สักอย่างก็เท่ากับเสียน้อยนะฮะ <laughs> ตอนนี้เฮียอยู่ที่เกมแปะยังไม่ได้เปลี่ยนเกมเลยท่านผู้ชมอยากให้เฮียเล่นเกมอะไรก็แจ้งกันเข้ามานะ เอาละ scatter ลงอีกสักตัวหนึ่งโอ้โหมึงจะเข้า bet ร้อยให้เฮียหน่อยก็ไม่ได้นะ เอาละอันนี้เต็มหน้าครับ ไหลเต็มหน้าแต่จ่ายเบานะ โอ้ยหัวสิงโตน่าเสียดายนะเมื่อกี้ เอาละฉาบมาอย่างสวยงาม เจมาอย่างสวยงามนะ ไปต่อเลยนะจังหวะนี้ เจ วาย เอ มาฮะ เลขสิบไปสวยๆ เลขสิบไปเออ ได้ J อยู่ คิวไป สวยงามครับ A เอาละตอนนี้เฮียว่าแปะมันจะเอากำไรที่เฮียได้มาคืนแล้วล่ะ <laughs> มันไม่เข้า free game เลยตอนนี้ เอาละสวยงามได้วายมาแล้ว ขอใจสวยๆโอ้โหสวยงามแปะ แปะสวยแปะสวยสวย โอ้ย มันพาลุ้นอ่ะมันพาลุ้นแบบ เสียวไส้อ่ะ อยากเข้าฟรีเกมแล้วอ่ะแปะ อยากเข้าไม่อยากซื้ออ่ะ ขอเข้าอีกสักรอบจะแปะนะ แปะขอเข้าอีกรอบนึง แปะอีกรอบนึงจริงๆ ตอนนี้แปะเริ่มนรกใส่เฮียเป็ดแล้วนะครับผม โอ้เจมา ใครอยากรู้ช็อตเฮียแตกก็ย้อน ไลฟ์ไปดูหน่อยนะ บอกเลยว่าช็อตโผล่มาโผล่เกมมาเริ่มเกมมาโคตรดีตอนนี้ก็ดีเหมือนกันนะฮะโอเคสวยงาม โอ้สวยงามอยู่ยังอันนี้ยังสวยอันนี้ยังสวยอยู่ เล่น bet ร้อยเอาเลิกเอาชัยนะตอนนี้นะ มีคนอาจสงสัยทำไมเฮียไม่เอาแปะออกมาด้วยไม่เอาหลวงปู่มาด้วยนะผมนะตอนนี้มันเกลือนะฮะก็เลยไม่อยากเอามานะเอามาทีไรเกลือทุกทีเลย มินนะตอนนี้มินหลวงปู่เกลือโอ้โหอีกตัวเดียวก็ไม่ให้ เอาระวายเต็มหน้าขนาดนี้จ่ายหน้าไหนบ้างโอเคสวยงามครับผมจังหวะนี้ เดี๋ยวเหลือสัก ยี่สิบห้าเค ก็พอละเปลี่ยนเกมบ้างดีกว่า ไม่เข้าฟรีเกมให้เฮียแล้วตอนนี้ สวยงามครับ เอ มา
Make it clap.